อันนี้เป็นกำไล นักษัตร โชคดี สิบสอง ปีนะคะ ออร่าเราเป็นสีเหลือง พอเราหยิบกำไล โชคดี สิบสอง ปีเข้ามา ซึ่งเสกปลุกเสกแล้วนะคะ โดยพระผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยกัน และหลายๆพิธีด้วยกัน พอกำไลนี้เข้ามา สวมที่ข้อมือ นี้เป็นสีของคาถาและเป็นสีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์